สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ลุงอ๋อยจะพามา นี่ครับทำ น้ำยาเร่งรากนะครับ ทำจาก กะปินะครับ นี่ครับเอากะปิจากในครัวนี่ครับ มาทำเป็นน้ำยาเร่งราก ไม่ต้องซื้อครับ มาหนึ่งช้อนนะครับ มาผสมน้ำครับ ผสมน้ำพอประมาณนะครับ แล้วก็ นี่ครับ น้ำปลาร้านะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็คนให้ละลายนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนนะครับ นะครับจะเป็นอาหารเสริม ของพืช ก็มีแคลเซียมนะครับและมีไกลโคซานด้วยครับ นะครับตรงไว้จะทำอะไรนะครับมาดูนะครับ โอ้จะนำไปผสมเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เพื่อให้รากงอกเร็วๆและแข็งแรงครับ แล้วก็คลุกให้ทั่วครับ นะครับคลุกกับเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ ซึ่งลุงอ๋อยจะนำไปหว่านนะครับ สูตรนี้ลุงอ๋อยปีที่แล้วลุงอ๋อยทดลองมา งอกตางอกดีสวยแล้วก็ ต้นแข็งแรงครับ เราไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนหรือ สารเคมีมานะครับเพราะว่า ลุงอ๋อยทำแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลง นี่เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ทำเพียงเท่านี้ก็ พืช ต้นข้าวก็จะงอกดีครับแล้วก็แข็งแรงด้วย ให้เพื่อนๆชาวเกษตรลองทดลองทำดูนะครับ จะเห็นความแตกต่าง กับการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปหว่านเฉยๆกับ ผสม คล้ายกับเป็น คล้ายกับน้ำเป็นน้ำยาเร่งรากไปในตัวนะครับ และยังมีแคลเซียม และยังมี วิตามินต่างๆทำให้พืชทำให้ต้นข้าวเราเจริญเติบโตดีครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ